ว่าเขาน่าชื่นชอบหนังด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเขาชื่นชอบหนัง
อืม
ผมก็พร้อมที่จะเป็นป๋าดันนะ
โอ้โห
ครับ
ครับ
พูดดีมากเลยอ่ะนะฮะ
ครับ เอาแล้วอยากจะถามว่าในเรื่องเนี้ย character ในเรื่องเนี่ยมีใกล้เคียงกับความเป็นจริงของตัวเองไหมครับทั้งคู่เลย
บอกเขาไป
บอกเข้าไปเนาะ
เราอะ
ไม่ค่ะ
แตกต่างอย่างสิ้นเชิง
จริงๆแล้ว
ไม่เหมือนเลย
จริงๆแล้วไม่ไม่ดุร้าย
แล้วครับ
ค่ะ
ขนาดนั้น
ไม่
ไม่โหดขนาดนั้น
คือตรงข้ามทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
เอ่อ จิ๊บ character ของจิ๊บในเรื่องเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจตัวเองสูง
ครับ
อือหือ
แล้วก็แบบเป็นคนที่ชอบเอาชนะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ตั้งใจทำงานแล้วก็หลาย ๆ อย่างคือตรงกันข้ามกันหมดเลย คือไอซ์เป็นคนที่ขี้อายมาก แล้วเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย
อืม
เป็นติดลบด้วย
ค่ะ
เหรอฮะ
อืม
ก็คือตรงกันข้ามเลยอะ
อืม ตรงกันข้าม
ครับคือแต่ชีวิตจะสบายสบายกว่าถ้าเทียบกับจิ๊บ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
นะคะ
แล้วสำหรับเสือแล้วครับ เหมือนไหมฮะ
ค่อนข้างจะเหมือนตัวเองมากเลยครับ
อ๋อ
ครับผมแต่แตกต่าง
คือไม่ต้องแสดงอะไรเลย
แต่ต่างกับน้องไอซ์มาก อาจจะเป็นเพราะว่า คือจริงๆผมรู้สึกว่าผมไปมีส่วนกับบทด้วยทั้งที่ผมไม่ได้เขียนบท
อ้าวทำไมอะครับ
เพราะว่าเหมือนแบบคุณเมธเนี่ยครับเขาจะเขียนตัวละครตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือเขียนจากตัวผมเลย
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็คือว่าเพราะเพราะเรารู้จักกันมาสิบปีแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ เรียนรุ่นเดียวกันมาตั้งแต่มหาลัยครับ
อ๋อก็เลยง่ายเลย
ครับเป็นเพื่อนกันที่มหาลัยใช่ครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เขาเขาก็จะรู้เราก็จะรู้ทางกันว่าต่างคนต่างต้องการมุกตลกแบบไหนแล้วจังหวะการเล่นมุกจังหวะการพูดจาอะไรก็เป็นจังหวะที่แบบที่
ครับ
ค่ะ
เราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
นะครับทีนี้
ค่ะ
ครับผม
พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าผู้ชมหลายคนหลายอยากรู้ละพล็อตเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับพี่เต๋อครับพล็อตเรื่องเรื่องนี้
อ๋อครับ
คุณเต๋อเล่า
ครับเพราะเรื่องก็คือเรื่องมาเริ่มต้นจากอย่างที่คุณเมธได้เกริ่นไว้ครับ
ครับผม
คือจะเป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ทำงานธนาคาร
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ฮะ
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเจ้านายของผู้ชายด้วย
ครับ อ่าฮะ
แล้วสองคนนี้ก็แอบมีความสัมพันธ์กันคือหมายความว่าเป็นแฟนกัน
อ่าฮะ อ้าวทำไมต้องแอบด้วยครับ
เพราะว่ามันมีกฎเหล็กของธนาคารอยู่ว่า
ครับ
ห้ามพนักงานเป็นแฟนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งกฎเหล็กอันนี้จากการ research ตอนเขียนบทของคุณเมธก็คือเป็นกฎที่มีอยู่จริงนะครับ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่จะเอื้อประโยชน์ต่อกันในทางไม่ชอบได้
ค่ะ
ครับ
ทุจริตได้
เพราะว่ามันเป็นสถาบันที่ต้องการความมั่นคง
ครับ
อืม
เรื่องการเงินต้องมีความแบบเหมือนแบบ
อืม
ต้อง security นิดนึงอะครับดังนั้นเขาก็เลยต้องมีกฎข้อนี้
ใช่ครับ อ่าฮะ
สองคนนี้รักกัน
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นแฟนกันแอบคบกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นฉากแบบว่าแอบกุ๊กกิ๊กกันโดยที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้อะไรอย่างนั้นครับ
อ่าก็น่าน่าจะมีบ้างครับทีนี้พอพอคบมาถึงจุดหนึ่งก็ถึง
ครับ
step ต่อไปแล้วเขาจะต้องแต่งงานกัน
อือหือ
ทีนี้ทำไงอ่ะถ้าแต่งงานทุกคนก็ต้องรู้
รู้หมดแล้ว
อืม
ดังนั้นถ้าจะแต่งงานกันได้ก็คือต้องมีคนหนึ่งลาออก
อืม ค่ะโอ้
อืม
ครับทีนี้
ครับ
ค่ะ
ประกอบกับ ช่วงนั้นโชคดีพอดีคือมันมีตู้ เอ ที เอ็ม
อ่าฮะ
ที่แจกเงินเกิน error ครับของธนาคารแห่งนี้ครับอยู่ที่ต่างจังหวัด
อ่าฮะ ครับ อืม
สองคนนี้ได้รับมอบหมายต้องไปตามเงินกลับมาคืนธนาคารให้ได้เขาก็เลย
อ
อืม
ใช้จุดนี้แหละอ่ะ
ืม ค่ะ
เป็นการ
แต่งงาน
อ่ะ
แข่งขันกันว่าใครไป
พอ
อ่าฮะ
ตามเงินกลับมาได้
อ่าฮะ
คนนั้น
คนนั้นชนะอีกคนหนึ่งต้องลาออก
ต้องลาออกไปอ่า
อ๋อ
อ๋อ
เป็นตัว
นี่ขนาดเป็น
ก็เลยเป็นพล็
วัด
คนรัก
อตเรื่อง
เป็นตัววัดอ่า
ยังต้องแข่งกัน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ที่นี่
โอ้โหเรื่องนี้เข้มข้นนะครับ
ค่ะที่น่าสนใจมากๆก็คือดาราสมทบทั้งหลายเนี่ยค่ะคุณเต๋อ
อ่าฮะ โอ้ผมชอบ
ครับ
ฮะ
พี่โจ๊กโซคูมาก
โอ้โหแบบ
ครับ
บอกรักดังๆเลยครับพี่โจ๊กเนี่ย
ครับ
เพลงที่พี่โจ๊กเขาร้องให้แบบน้องจิ๊บเนี่ยอันนี้
ครับ
อ่า
มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
คือ ก็ผมผมแต่งขึ้นมาเองแหละครับก็
จริงครับโอ้
เพราะว่า
ผมสงสารคนโดนจีบมากเลยอะ
คือรู้สึกว่า
อุขยี้มากเลยอะ
คน
ครับ
คนอย่างพี่โจ๊กเนี่ย มารับบทแล้วอ่ะจะจีบผู้หญิงแบบธรรมดาธรรมดามันคงไม่ไม่ได้อะฮะมันต้องมันต้องมี
เออจริงครับ
อ่า
ลูกเล่นในการจีบผู้
ครับ
เออ
หญิงซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ครับ
ให้เขาร้องเพลงจีบนางเอกดีกว่าเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
อืม อือฮึ
ฮะ
ก็เลยจัดมาให้นะฮะ
จัดไปเต็มๆ
สงสารคนเล่นเลย
เออ
แล้วนี่เกิดเก็บเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะฮะแอบขำตลอดนะน้องไอครับ
คน อ่ะ แต่คนที่จะแต่งเพลงอย่างนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นคนประเภทคล้ายๆกันผมว่า
แหมมันก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องทำ
อ๋อครับผม
แล้วเอ่อพูดถึงพวกฉากต่างๆที่ที่เล่นกันไปอะครับมีฉากไหนประทับใจฉากไหนเล่นยาก
อืม
ฉากไหนที่ take กันแบบสุดๆเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องน้องไอซ์ฮะฉากไหนเทคบ่อยครับ
ครับ
ฉากที่เล่นกับพี่โจ๊กเนี่ยแหละค่ะ เทคบ่อยสุด
ครับ
เพราะว่าเล่นเล่นเล่นด้วยกันแล้วหลุดขำตลอดเลยค่ะก็เลย
อืมเคยโดนผู้ชายจีบอย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อเหรอฮะอืม
หวังว่าจะไม่มีอย่างนี้
นั่นกำลังจะถามเลยว่าถ้าโดนจีบแบบนี้จะเป็นยังไง
ครับอ่ะแล้วส่วนคุณ
นะคะ
ครับ
เต๋อล่ะครับ
ถ้าประทับใจเลยก็น่าจะเป็นฉากที่ถ้าได้เห็นในตัวอย่างนะครับก็คือฉากที่หัวกระแทกกระจกครับ
ครับผม
อ่า
ที่เขาปาทิชชู่มาแล้วก็แบบเหมือนหลบแล้วหัวไปฟาดนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ประทับใจเพราะว่าเป็นฉากเดียวเลยที่พอเล่นไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมจำอะไรไม่ได้ไปแวบหนึ่ง
อุ้ยจริงเหรอฮะ
ใช่เพราะมันมันมึนมากครับ
ชนจริง
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราต้องเต็มที่ขนาดนี้เลยเหรอแต่จริงๆมันเป็นอุบัติเหตุนะครับคือแบบผมตอนที่ผมเล็งไว้ตอนแรกคือผมตั้งใจว่าเอาไหล่
อ๋อเหรอฮะ อ่าฮะ
ก็ที่แบบบล็อกกันแล้วก็เป็นไหล่แล้วพอถึงเวลาเล่นเราก็ไม่ได้ไปคิดคิดว่าแบบเอ้ยจะต้องแบบประมาณนี้ประมาณนี้ครับมันก็เลยเสียหลักแล้วก็แบบเหมือนพลาดครับ
มันอิน อ่าฮะ อ๋
เอาหัวไปกระแทกจริง
พอฟาดปุ๊บผมก็ยังยังดีใจครับที่ลุกขึ้นมาทุกคนหัวเราะกันทั้งกองเลย
อ
ดีใจครับผมอย่างนั้นก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนได้ครับ
หัวเราะ แล้วผู้กำกับแล้วครับ
ครับเอาฉากประทับใจครับ
ฉากประทับใจ
คือคือในคือมันเป็นหนังที่ผมทำผมผมจะประทับใจมาทุกฉากแล้วครับแต่ว่าขอพูดเป็นในมุมว่าประทับใจ
อืม
ประทับใจทีมนักแสดงมากกว่าครับคือ
ครับ
เอ่อผมว่าเป็นเป็นชุดนักแสดงที่มีความแบบลงตัวดีอะครับ
อืม
คือมันทำให้ทุกฉากออกมาเป็นอย่างที่ผมคิด
อืม
ตอนเขียนบทแล้วพอเห็นเขียนบทเป็นตัวหนังสือพอกลายเป็นคนเล่นจริงแล้ว
อืม
นักแสดงแต่ละคนทำมันออกมาได้ดีจนจนผมรู้สึกว่าผมเลือกไม่ได้ว่าฉากไหนผมควรจะประทับใจที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
อืม
โอ้โห
เยี่ยมครับ
อืมอย่างนี้นักแสดงภูมิใจเลยนะคะเนี่ยได้ยิน
ครับ
ครับ
โอ้
ประโยคนี้จากผู้กำกับ
ฮะ
ครับ
นะคะ
ครับ
คือแหมส่วนใหญ่นะฮะที่ถามเอ่อทั้งทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงนะส่วนใหญ่ก็จะบอกประทับใจทุกฉากนะแต่ว่าโอ้โหเมนนี้ให้เหตุผลได้ดีที่สุดเลย
ครับ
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 นะฮะ
แล้วพูดถึงถ้าเกิดอยากจะเชิญชวนคนมาดูเนี่ย มาดูแล้วได้อะไรบ้างครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ที่คิด
อืม
ที่ที่แน่ๆคือความตั้งใจแรกของการทำหนัง
ครับ
เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์เนี่ยนะครับคือผมอยาก อยากให้คนดูมีความสุขจากเสียงหัวเราะแหละฮะ
อืม
คือ บางคนเขาก็ชอบมีความสุขกับความดราม่าบางคน
ครับ
อืม
ก็ชอบมีความสุขกับ ความกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อันนี้ผมตั้งใจที่สุดคืออยากให้คนมีความสุขจากเสียงหัวเราะ
ครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทำ comedy นำเลย
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยความโรแมนติก
อืม
แล้วก็
ค่ะ
แต่ในสัดส่วนของความโรแมนติกฮะมันมีอะไรบางอย่างที่ที่ถ้าถ้าผู้ชมเข้าไปดูแล้ว
ครับ
ช่างสังเกตกับพฤติกรรมของตัวละครช่างสังเกตกับสิ่งที่ตัวละคร
อืม อืม
ทั้งสองคนนะเขาเขามีต่อกันนะฮะผมว่าเขาคนนั้นก็จะผู้ชมคนนั้นก็จะได้อะไรดีๆกลับไปเป็นแง่คิด
ครับ
อืม
ที่จะใช้ใน
อืม
ค่ะ
ชีวิตคู่
อ่าฮะได้มุมมองด้วย
ในเรื่องของความรักได้
อ่า
นะครับเอาละครับเดี๋ยวให้เอ่อน้องไอซ์ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ค่ะ
ก็ใครที่เป็นแฟน จี ที เอช นะคะ จะต้องไม่พลาดหนังเรื่องนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นเรื่องแรกของปีของ จี ที เอช นะคะ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆ เพราะว่านอกจากว่าจะได้ความฮานี้รับประกันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
รับรองว่าได้อีกหลากหลายอรรถรสแน่นอน ทั้งโรแมนติกนิดๆ ทั้งบู๊หน่อยๆ การเอาชนะกับ พี่เต๋อเนี่ยดูเดือดมาก ต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์เอง
ครับผมพี่เต๋อครับฝาก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ครับเคยมีคนบอกผมว่า
โอ้โห
โอ้โห
มาเท่แล้วเว้ย
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้พี่
อ่าครับผม
อ่ะรอรอรอ
เอ้ยอย่ามาอย่ามาเก๊กใส่ เคยมีคนบอกผมครับว่าเวลาที่เราทำอะไรด้วยความสุขอะ
ครับ ครับผม
เราจะทำมันออกมาได้ดีเสมอครับ และผมรู้สึกว่า
อืม
บรรยากาศการทำงานในภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์เนี่ยครับ
ครับผม
ผมทำมันด้วยความสุข
อืม
ทีมนักแสดงทุกคนก็มีความสุขทีมงานมีความสุขผู้กำกับก็มีความสุขครับทุกคนมีความสุขทำงานกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันตลอดเวลาครับแล้วผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า
อืม ครับ
ความสุขของเราทั้งหมดเนี่ยครับเมื่อมันถูกถ่ายทอดลงบนแผ่นฟิล์มแล้วเนี่ย
อืม
มันจะถูกถ่ายถ่ายทอดไปสู่คนดูอีกทีนึงครับ
อืม
ผมก็อยากให้คนดูมารับรู้ความสุขตรงนี้ครับ
นะฮะ เอ ที เอ็มเออรักเออเลอร์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะ
ครับ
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 ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มากค่
ครับขอบ
ขอบคุณ
ะค่ะ
คุณมากครับ
ครับขอบคุณ
นะฮะเอาละ
แล้วก็ขอให้เกิน
ครับ
คุณครับ
ร้อยล้านนะคะเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ สาธุครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะเอาละครับนะฮะและนี่ก็คือภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์นะครับก็ไปพิสูจน์ผลงานกันได้นะครับที่โรงภาพยนตร์ครับนะฮะและช่วงนี้เราเบรกกันก่อนครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ามาว่ากันต่อใน Movie Intrend ครับ